สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับผม watraachsiih ครับ กับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์ครับคลิปนี้ก็ เข้าสู่ อี พี ที่ สองร้อยห้า แล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกด subscribe ให้หน่อยแล้วกันครับชอบใจสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ไลน์เดียวกันครับ ส่วนลิงก์ไลน์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ใต้คลิปวิดีโอนะครับที่คอมเมนต์ ใต้คลิปก็เข้าไปแอดไลน์ ทักทายเข้ามาสอบถามราคาได้ครับราคาแบ่งปันทุกองค์ครับ ตามสโลแกนเลยครับเหมือนเดิมเล่นทุกสายขายทุกองค์ครับ ราคาเดียวครับแบ่งปันครับวันนี้ก็มาเริ่มชมกันเลยครับว่ามีอะไรมาแบ่งปันพี่ๆมั่งนะครับ วันนี้เริ่มกันที่องค์แรกครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะเหรียญรูปเหมือน ไม่ไม่ไม่ทราบว่าเขาเรียกเหรียญรูปเหมือนหรืออะไรนะครับ เหรียญครึ่งซีกนะพี่นะ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับนี่ นี่ครับดูนะครับดูใกล้ๆกันนี่ นี่ครับดูนะครับ นี่ครับผิว องค์นี้แบ่งเพื่อนมาเลยครับชมแล้วชอบนะ ขอแบ่งเลยพวกพวกกันครับนะ แบ่งเพื่อนเข้ามา นี่ครับดูครับ สวยชัดดีนะครับ คมชัดดีนะมีมิติดี นี่ฮะดูนะพี่นะ นี่ครับ ดูครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ผมลองสังเกตดูนะพี่หลายๆเหรียญที่ผ่านมาเนี่ย จะไม่ค่อยมีความคมชัดนะ ผมลองสังเกตดู ประมาณหนึ่งแล้วล่ะดูหลาย รอบนะแต่ผมไม่มีตำราดูหรอกพยายามเดินดูเดินส่องเปรียบเทียบดูนะ เพราะว่าเหรียญ ส่วนมากบางเหรียญเนี่ย มันจะไม่คมนะพี่นะดูดีๆนะ ตามพื้น พื้นที่ ที่มีตัวหนังสือว่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ยตรงเนี้ย พื้นเหรียญตรงเนี้ยมันจะมีรอยเส้นนะพี่นะพี่เห็นไหม นี่ครับมีไหม เนี่ยฮะ บางเหรียญนี่ไม่ขึ้นเลยนะไม่มีเลยนะพี่นะ นี่ครับนี่เห็นพี่เห็นไหม รอยเส้นวิ่งอยู่นะ นี่ฮะ ตรงเนี้ยผมดูแล้วชอบเลย สวยดี นะ แต่บางองค์ส่วนมากเนี่ยผมดูนะ มัน ยังไงไม่รู้ บางทีมันชัดแต่มันไม่ขึ้นนะ บางองค์เนี่ยคมชัด ชัดมากเลยแต่ผมว่า แต่ดูพื้นตรงนี้ละมันไม่มีเส้น เส้นเหมือนเส้นในบล็อกเส้นในพิมพ์อะนะ เนี่ยตรงเนี้ยสำหรับองค์เนี้ยมันมี ก็ชอบก็ดูแล้วชอบเนาะก็เลยนำมา มา ให้พี่ๆชมราคาแบ่งปันนะเผื่อชอบก็แบ่งปันกันไปนี่ครับ ดูนะพี่นะตามพื้นเนี่ย จะมีเส้นวิ่งวิ่งอยู่นะ แต่ส่วนมากที่ผมส่องมาผ่านมาเนี่ย แทบไม่ค่อยเจอเลยนะ ไม่ค่อยมี ก็คือไม่มีอ่ะผมดูดูมา เนี่ยเพิ่งเพิ่งเจอองค์เนี้ยมีเส้นวิ่งนะตามพื้นเหรียญ ตามร่องอะไรก็คมชัดนะนี่ ดูครับประมาณนี้แล้วกันนี่ด้านหลังสุดชมด้านหลังกันฮะ นี่ฮะก็คือปั๊มหน้าเดียวนะ นี่รอยปั๊มแล้วก็ครีบนะ ก็บางช่วงบาง ส่วนก็มีตะไบครีบออกก็มีเหมือนกัน นี่ฮะดูธรรมชาติดีนี่นี่รอยแต่งตะไบนะพี่นะบางทีมีครีบเกิน เยอะหรืออะไรช่างก็อาจจะแทงตะไบ ลบเหลี่ยมลบครีบออกนะ เพื่อลดการอันตรายนะเวลา นำไปบูชาหรืออะไรนะนี่ครับดู มีแทงลบครีบอยู่นะอ่ะ ชอบใจทักทายสอบถามราคามาได้ครับราคาแบ่งปันโอเคครับผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นพระ ล่วง ลอดท้องช้างอะไรสักอย่างนะพระล่วงนะพี่พูดง่ายๆแล้วกันเรียกว่าพระล่วงนะพี่นะ ตระกูลพระล่วงนะไม่รู้กลุ่ไหนนะพี่นะ พระกุนี่ไม่ใช่ว่าขึ้นกลุ่เดียวมีกลุ่เดียวนะ พระก็อยู่ในตลับนะพี่นะขึ้นฝ้าองค์เนี้ย ผมว่าจะล้างก็กลัวไปเสียผิวอีกนะ ล้างฝ้าบางทีเคย สอบถามเพื่อนๆเล่นพระด้วยกันอาจไม่ไม่แน่ใจว่า ผมก็ไม่ถือนะบางที คนก็อาจจะ นั่นอ่ะผมไม่ได้ ถือตัวว่าผมเก่งอะไรบางทีเออพอจะคุยกัน ได้ก็ไม่เชิงสอบถามแหละพอดีผมชอบพระแล้วเขาก็บอกนะ เพราะว่ามี เอ่อคนคนแบบเมียคนที่ว่าสูงวุฒิสูงวัยกว่านะบางทีเขานักเล่นอาจจะเล่นมาก่อนอาจเก่งไม่เก่งไม่รู้นะเขาบอก เจ้าของพระอีกทีหนึ่งว่าเออถ้าส่องเนื้อชินเนี่ยบางทีเจอคราบฝ้าๆขาวๆเนี่ยอย่าไปล้างนะเขาว่าบางที มันใช้ดูได้มันเป็นฝ้ากรุเขาว่าอย่างนั้นนะ เออก็จริงเท็จประการใดก็ไม่ทราบนะผมก็ จำเข้ามาแล้วก็มาบอกต่อกันนะ พี่พี่คิดดูเอาเองแล้วกันนะผมว่าผมก็มีแม่น ไม่เก่งเท่าไหร่นะ ก็พอได้ซื้อได้ขายกันนะแต่ว่าผม จะให้ดูขาดดูแบบ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่า ผมเอาพอเนี่ยเนี่ยพอได้ขายเนี่ยราคาแบ่งปันกันนะเพราะว่าบางอย่างผมก็ ไม่ถึงก็ดู เด็ดขาดอะไรเลยก็เลยเนี่ยพออย่างเนี้ยเอาขายไวๆนะมัน ต้องอะไรมากมาย เอาไวๆราคาแบ่งปันกันนะ ถ้าดูชอบพี่ก็เอาไปแล้วกันนะ ไม่ได้ว่ากันบางคนดูไม่เหมือนกันนะ ผมก็ดูแค่ขายเอาแค่ขายนะผม พี่ชอบไม่ชอบก็ว่าอีกอย่างของพี่แล้วกัน นะ ก็แค่มานำเสนอแค่แค่เป็นทางผ่านแค่นั้นเอง นะ ประมาณว่าเป็นเด็กเดินพระประมาณนั้นแหละนะเอาโอเคประมาณนี้พระล่วงนะครับ พระล่วงอูทองหรืออะไรสักอย่างเขาเรียกนะจำไม่ได้ คล้ายๆลอดท้องชงลงช้างอะไรเนี่ยมีหลายชื่อหลายพิมพ์อยู่ โอเคผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับวัดต่างนอก นี่ฮะองค์เนี้ย นี่ฮะดูฮะ เนื้อหานะ ปึกๆนะ เนื้อหาแบบ ปึกๆเลย หล่อโบราณครับไม่แน่ว่ารุ่นไหนอาจจะเป็นหล่อโบราณรุ่นแรกนะ อย่างเขาว่าเนี่ย องค์นี้อยู่ในตลับนะพี่นะผมแกะออกมาจากตลับพยายามงัดแงะ ไอ้กาวนี่ออกอยู่นะแต่ว่ามันออกไม่หมดแล้วดูแล้ว ไม่ทันการละนะเลยเอามาลงก่อนเลย ผมแกะออกจากตลับมานะ จะงัดก็ไม่ทันละ ก็ค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงนะ ก็เลยไปทิ้งให้พี่ๆเห็นแล้วกันว่าเพิ่งออกมาจากตลับนะ นี่ฮะ ใต้ฐานก็จะตอกตัวหนังสือนะพี่นะ อาจจะเป็นชื่อของท่านอะไรหลวงพ่อจงนะ ประมาณนั้นแหละนี่ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อจงนะ ชอบใจก็ทักทายมาครับราคาสอบถามเฮ้ยราคาแบ่งปันทุกองค์สอบถามเข้ามา โอเคผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับนี่ นี่ดูครับ หล่อล่ำนะ ก็มีเนื้อสลากสลากนะแตกสลาก เนื้อแตกสลากนี้ก็เขาเรียกว่า มันแตกมันปริมัน เนื้อมันเกินจากหุ่น ไอ้เบ้านะเพราะว่าเป็นเบ้าโบราณเบ้า เบ้าทุบนะเวลาเทไปบางทีดินในแตกในอะไรเนี่ย เนื้อโลหะมันก็จะ ซอกออกมา ซอกซอนมาตามเบ้าที่มันแตกนะนี่ นี่ฮะดูฮะ เบ้ามันแตกนะพี่นะ นี่ฮะ เบ้ามันแตกนะ นี่ฮะดูฮะ เบ้ามันแตกออกมานี่ฮะ ตรงนักแข้งขึ้นไปนะ เบ้าแตก นี่ฮะดูด้านข้างนะพี่นะนี่ ลองตะเข็บให้เห็น พอสมควรนะ เก็บไม่หมดบางทีแต่งไม่ได้แต่งในพิมพ์พระนะนี่ตะเข็บ นี่ฮะพระฟอร์มดีนะตรงเนี้ย ก็ประมาณนี้เลย นี่ฮะ มีสลากนะ เนื้อเกินนั่นเอง ใต้ฐานนะประมาณนี้ ก็แต่งฝนตะไบตะไบเดิม ก็เหตุผลที่เขาฝนก็คือ พระก็จะเอาไปบูชานะเวลาตั้งจะได้ตั้งอยู่นะเพราะว่าพระบางทีหลอมก้นมา จะไม่ไม่ตรงนะนี่เราไปฝนเพราะว่าโบราณบางทีอาจจะตั้งไว้หิ้งพระอย่างนี้นะครับก็เลย เหตุผลที่ว่าเขาไปฝนใต้ฐานนะโอเคครับ ผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นท่ากระดานครับนี่ฮะ ท่ากระดาน นี่ตะกั่วสีนิมแดงนะฮะนี่ ท่ากระดาน นี่ฮะ ดูนะครับ นี่ฮะ พระท่ากระดานครับนี่ นี่ครับพี่ ท่ากระดานนะ ท่ากระดานหรือท่ากระโดนก็ดูนะพี่นะ ฝากติดตามหน่อยแล้วกัน ก็มีถูกใจบ้างไม่ถูกใจก็อย่าว่ากันนะพี่นะ บางทีบางอย่างก็ พยายามคัดให้ ดีที่สุดนะ สวยที่สุดเพราะว่าพระบางอย่างบาง แล้วแต่วันนะพี่นะบางทีไปเจอก็เจอของสวยบางทีก็ ไม่ค่อยเจออะไรบางทีก็ต้องพยายามคัดให้มันที่องค์ที่ว่าถือสวยๆสุดในรอบนั้นน่ะนะนำมาแบ่งปันพี่ๆนะไม่ใช่ว่า วันนี้จะได้ของสวยพรุ่งนี้จะได้ของสวยเรื่อยนะบางทีก็ ก็กลมเกลือกันไปนะแต่พยายามองค์ที่เอาองค์ที่ว่า สวยที่สุดชอบที่สุดนะในแต่ละคลิปนะอย่างวันนี้ก็ได้มาชุดนี้เออ ก็พอทุกๆที่ไถไปนะ ช่วงนี้นี่ ก็ชอบก็ทักทายเข้ามาแล้วกันนะ นี่ฮะ ตะกั่วสนิมแดงนะ นี่ฮะ นี่ฮะนี่ตะกั่วสนิมแดง วันนี้อาจจะ ได้ของสวยไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะได้ของสวยสวยโคตรสวยประมาณนั้นนะพี่นะยังไงก็ฝากกดติดตามหน่อยเรื่อยๆแล้วกันนะวันนี้ไม่เจอสายพี่อาจจะมาน่าอาจจะเจอ องค์ต่อไปครับเป็นเต่านะ เต่านะครับดูดูเนื้อนะครับองค์นี้ผมบอกเลยผมชอบเนื้อนะพี่นะนิวเนื้อโลหะมัน ชอบเนื้อโลหะนะพี่นะนี่ ดูนะครับนี่ แต่ว่าองค์นี้อาจจะเป็นลูกศิษย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าด้านล่าง ใต้ฐานมียันนะพี่นะนี่ แต่ว่าชอบเนื้อมากเลยองค์เนี้ยนะ อาจจะเป็นลูกศิษย์นะพี่ออกตัวไว้ก่อนเลยองค์เนี้ยแต่ว่าชอบเนื้อเนี่ยเนื้อยังก็ ทันหลวงพ่อเป็นอาจารย์เลยนะแต่ไม่แน่นะพี่นะเพราะว่าประวัติเราก็ ไม่ทราบชัดทุกอย่างนะ แต่ว่าเนื้อสวยนี่ดูดูพี่นะ โลหะความเก่า เนี่ย อาจจะเป็นลูกศิษย์ก็เป็นได้นะเพราะว่าใต้ฐานมียัน แต่ก็ไม่แน่ใจบางทีอาจจะออกวัดอื่นวัดทันท่านก็ใครจะไปรู้นะ เอาไปราคาแบ่งปันแล้วกันนะ โอเคครับผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นอ่า ไม่ทราบเขาเรียกพิมพ์อะไรนะพี่นะ เป็นหลวงปู่เสียบปู่สุขนะ องค์นี้มี มีปิด เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนจะเรียกว่า ปิดทองแล้วกันนะผมดูว่าน่าจะคล้ายๆเป็นทองคำเปลวนะพี่นะติดเนี่ยฮะ ติดกับเนื้อนะ เนี่ย เหมือนกับปิดทองคำเปลวนะผมผมก็ดูเป็นทองนะปิดทองนะ นี่ฮะสภาพสวยเดิมๆเลยเนี่ย น่าจะเป็นปิดทองนะไม่ไม่น่าจะ ลักษณะประมาณเออ น่าจะปิดทองอะทองเปลว ก็ไม่เชิงทานะพี่นะไม่เชิงกับนั่นเนี่ย อาจจะเป็นทองเลยว่า แล้วก็ใช้อะไร แล้วก็ ปิดทองทับไปให้มันรีดรีดให้เรียบนะ ไม่แน่นะภูมิปัญญาบางทีโบราณที่ว่า เขาทำเป็นกระไหลเงินกระไหลทองอะไรเงี้ย ไม่แน่ปิดทองเข้าไปแล้วก็อาจจะเอาเป่าไฟเป่าเข้าไปนะเหมือนผมเคยได้ยินอะไรสักอย่างเนี่ยมานะ ให้มันติดเนื้อองค์พระไปประมาณนั้นนะแต่องค์เนี้ยทองพอสวยอยู่นะ ปิดอยู่แต่เนื้อในข้างล่างข้างล่างน่ะ เนื้อแท้ๆขององค์พระนี่น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะ นี่ครับ หน้านะพี่ สันนิษฐานว่า หรือจะเป็นทองแดงก็ไม่ทราบนะพี่นะ ทองผสมแล้วกันพี่ผมดูน่าจะเป็นทองผสมเนี่ยตรงเนี้ยพอเห็นอยู่ ทองเหลืองทองแดงนี่นะนี่ นี่ฮะ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหลวงปู่ศุขอะพิมพ์เนี่ย เนี่ยพี่เห็นเนื้อไหมนี่ ทองผสมทองเหลืองนี่แหละเนาะ แต่เนื้อมันออกจัดๆหน่อยนะพี่นะ นี่ครับ พอเห็นเนื้ออยู่ครับนี่ โอเคครับผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็น หลวงปู่ศุขพิมพ์ประภามณฑล ข้างรัศมีนะครับองค์นี้เนื้อจัดจ้านมากเลยนะพี่นะ ได้ตลับ เจ้าของเลี่ยมตลับ โบราณมานะเนื้อออก ออก ยังไงเนื้อจัดมากเลยพี่องค์นี้นะ เนื้อแบบออกทองผสมทองแดงเก่าอะ เนื้อออกทองเนี่ยครับ ผมดูแล้วหุ้ยเหมือนที่ว่า หนังสือพวกเซียนเขาเล่นกันเลยเนื้อหากันนะดูนะครับ เนื้อเนี่ย เนื้ออย่างเนี้ยเลยนะพี่นะนี่ดูครับความตึงเนี่ย นี่ฮะดูครับ เนื้อหานะนี่ ดูนะพี่นะ โอ้โหเนื้อชอบเนื้อเลยนะแต่พิมพ์ทรงก็ดูนะพี่นะผมก็ พิมพ์ทรงผมก็ว่าโอเคนะแต่ว่า ดูเนื้อเนี่ยผมก็ชอบเนื้อเหมือนกันนะ พิมพ์ทรงก็พอโอเคอยู่นะ แต่ว่าเรื่องพิมพ์ทรงเนี่ย ไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่นะ นี่ครับ ลักษณะอาจจะตัดนะพี่นะผมดูแล้วหล่อแล้วก็ตัดเลือดตะไบเนี่ย มัน น่าจะเป็นพระหล่อนะ พระหล่อนะหล่อแล้วก็ อาจจะตัด ใช้เครื่องตัดหรือมือตัดนะโบราณก็ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ย มันมีครีบออก เนี่ยอาจจะตัดตุ๊บแต่งตะไบหรือเปล่านี่ ธรรมชาติดีนะพี่นะดูนะ โอเคนะ ดูแล้วใช้ได้เลยนะผมว่า นี่ฮะ ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ นี่ด้านล่างมีรอยตะไบนะพี่นะนี่ นี่ฮะรอยตะไบ นี่ด้านข้างไม่แน่ใจอาจจะมีเครื่องนะเครื่องตัดหรือเปล่า เพราะว่ายุคนั้นก็ผมว่าเข้าใจว่ามีเครื่องมงเครื่องไม้เครื่องมือแล้วล่ะนะ ก็ประมาณว่ามี ปืนใหญ่ปืนถังสามารถสร้างได้แล้วนะ มีรถฟงรถไฟแล้วก็ผมว่าเครื่องมือก็น่าจะพัฒนาแล้วล่ะนี่รอยนี้ใต้ฐานนี่มีข้างล่างนี่มีรอยตะไบเดิมนะพี่นะนี่รอยตะไบ ด้านข้างนี่อาจจะมีรอยสับตัดอะไรสักอย่าง หรือว่าแต่งตะไบเก่าเนี่ยแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยโอ้โห จัดจ้านเลยนะพี่นะดู เหมือนกับพระที่เขาบรรดาเซียนหรือว่าในหนังสือเขาลงโชว์เลยนะ เนี่ยฮะผมก็ดูอาศัยดูหนังสือดูอะไรประกอบแล้วพี่นะ นี่ครับดูครับ สวยนะครับตรงนี้เนื้อหาเนี่ย นี่ครับธรรมชาติผมก็โอเคนะโอเคผ่านไปนะครับ องค์ต่อไปครับเป็น เหรียญ ถวายภัตตาหาร นะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับนี่ ดูนะครับนี่ ข้างหลัง ดูด้านหน้านะครับนี่ห่วง นี่ครับ กระไหลทอง สังกติคมๆนะครับดูพี่นี่ นี่ กระไหลทองเดิมๆเลย นี่ความคมชัดก็ โอเคเลยนะ นี่ครับดูครับ ดูครับนี่ นี่ครับดูครับ ขอบข้างนะพี่นะดูนี่ขอบข้าง นี่ครับขอบข้างขอบตัดข้าง นี่ฮะ ดูขอบตัดข้างนี่ นี่ฮะดูขอบตัดนี่เป็นปลิ้นนะ ดีฮะด้านหลังหูปิ้นดีนะพี่นะดูนี่ พี่เห็นไหมหูปิ้นดีเนี่ย ซ้ายขวาหูปิ้นดีนะ นี่ฮะตัวหนังสือ คมชัดนี่ นี่ฮะ นี่ฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเคครับนี่ สวยคมชัดนะพี่นะ อืม สองหน้าหลวงพ่ออีกทีนึงนี่ฮะ นี่ครับ อ่ะโอเคผ่านไป มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้ครับเป็น ลูกสะกดลูกลูกอมนะลูกสะกดบ้างน่าจะเรียกลูกสะกดนะ ลูกอมนะลูกอม องค์เม็ดใหญ่นะพี่นะนี่ เนี่ยเนื้อตะกั่วนะพี่นะตะกั่วตันๆเลย ผมดูแล้วน่าจะตีเข้าหลวงพ่อเนียมนะครับ นี่ครับ เนื้อตะกั่วล้วนๆเลยนะครับนี่ นี่ครับไม่เคยเจอนะครับเนื้อตะกั่วเก่านะครับดู ผิวด้วยอะไรเนี่ยนี่ครับ ตะกั่วเก่าครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ ลูกใหญ่เหมือนกันนะนี่ครับดูครับ วางในอุ้งมือนะพี่นะ นี่ดูนะนี่ หนักตึงเลยนะพี่นะแล้ว โลหะเก่าตะกั่วเก่าด้วยนี่ นี่ฮะดูครับ นี่ฮะ นี่ฮะ โอเคนะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้ นะครับ ก็ ชอบใจสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์เข้ามาแล้วกันพี่นะ ทักทายโทรมาสอบถามได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ วันนี้ก็ มีมาแบ่งปันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็คลิปต่อไปก็ฝากติดตามหน่อยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอลาไปก่อน